สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับสรรพนามที่ใช้แทนตัวเองเห็นแล้วหวานมาก เปิดคำสรรพนามเวียร์ที่ใช้แทนตัวเองกับวิคกี้ ทำเอาชาวโซเชียลกรี๊ดสนั่น เมื่อล่าสุดนั้นภาพแรกของคู่บ่าวสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิคกี้ ก่อนอำลาความโสดออกมาแล้ว ต้องบอกเลยครับว่า สมกันราวกับกิ่งทองใบหยก โดยงานนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า จริงอย่างที่เขาพูดกัน ยิ่งใกล้วันยิ่งตื่นเต้นและมีความสุข ขอบคุณวิคกี้ที่เหนื่อยจัดงานทุกอย่างออกมาให้มีความพร้อมและสมบูรณ์แบบมากๆ พรุ่งนี้แล้วนะครับ วันสำคัญในชีวิตของเราสองคน เราคุยกันว่าเราอยากให้ครอบครัวเพื่อนที่มาร่วมงานประทับใจและรู้สึกอบอุ่นสบายใจ เหมือนได้มาพักผ่อน เหมือนอยู่สวนหลังบ้าน และพบกันพรุ่งนี้นะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดคำสรรพนามที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ใช้เรียกตัวเองกับภรรยาวิคกี้ โดยได้ยินแล้วอิจฉาตาลุกวาวมาก โดยเขานั้นได้ใช้แทนเรียกคำตัวเองว่า I ซึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นได้คอมเมนต์ภรรยาเป็นครั้งแรกกลางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าทำไม I หล่อจัง จากนั้นวิคกี้จึงได้ตอบว่า You are the most handsome groom ค่ะ ขอขอบคุณข่าวจาก Viral Feed Pro ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ